คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วเลข มนต์สิทธิ์ คำสร้อย ย้ำระวังเบิ้ลใช้เป็นแนวทางนะครับงวด 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้นะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนักร้องลูกทุ่งชื่อดังก็มักจะให้โชคให้ชัยกับท่านผู้ชมบ่อยครั้งนะครับเราไปดูครับงวด 1 กันยายน 2563 คุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยจะชอบเลขอะไรมีเลขอะไรมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับล่าสุดคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยได้โพสต์ภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมทั้งระบุข้อความว่างวดที่ 1 กันยายนไม่ค่อยซื้อเยอะเบาๆซิวๆผมชอบส่วนตัว 821 ตัดเอานะระวัง 22 โผล่มาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแค่เป็นแนวทางการซื้อลอตเตอรี่นะครับทำงานเท่านั้นที่ได้เงินแบบชัวร์ๆบอกว่า 1 กันยายนชอบส่วนตัว 821 นะครับแล้วก็ระวัง 22 จะโผล่มาครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็โชว์ลอตเตอรี่นะครับซื้อมาหลายฉบับกันเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะครับลอตเตอรี่ของคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยครับนี่ครับซื้อกันตั้งหลายฉบับนะครับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยนะครับบอกว่าชอบส่วนตัวครับชอบส่วนตัว 821 ครับท่านผู้ชมครับให้มานะครับ 821 แล้วก็ระวัง 22 นะครับระวัง 22 นะครับเป็นเลขเบิ้ลครับท่านผู้ชมครับ 821 ก็กลับได้นะครับกลับ 6 ประตูได้นะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ 22 ระวังกันไว้ได้เลยนะครับคุณมนต์สิทธิ์บอกมาอย่างนี้นะครับก็ให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 1 กันยายน 2563 ที่จะถึงนี้ครับคุณมนต์สิทธิ์ก็ให้โชคให้ชัยกับเรามานะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกแล้วก็ขอขอบคุณที่มาจากคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยมากๆนะครับและท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยไปกับเลขคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย 821 แล้วก็ 22 ทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ